สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า Hashteg นี้อีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้คงจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกจากเรื่อง Hashteg ริมน้ำ Hashteg ริมน้ำเมื่อ EP ที่แล้วเราก็ยังเล่าไปแล้ว แต่ EP นี้เราก็จะกลับมาเล่าอีก เนื่องจากอาจารย์ประสิทธิ์ได้กลับมาพูดคุยใน clubhouse มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราลองไปติดตามรับฟังกันดูนะครับ และในวันนี้คงบอกเล่าในประเด็นที่น่าสนใจเพียงเท่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากอ่านรายละเอียด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ โดยคำถามแรกอาจารย์มานพได้ถามว่าข้อมูลและทิศทางเกี่ยวกับโควิดหรือวัคซีนของประเทศไทยจะเป็นในทิศทางใด ขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องนี้ด้วยครับ ตอนนี้โควิดสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดอยู่ประมาณ 50% สำหรับคนที่ได้รับซิโนแวค2เข็มแล้วก็ไม่น่าจะเพียงพอ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องหา booster ในเข็มที่ 3 นั่นมีอยู่ 2 ทางเลือกก็คือ mRNA หรือ Viral Vector โดยที่ mRNA ที่จะเข้ามาในล็อตที่เร็วที่สุดก็คือ Pfizer ที่จะเข้ามาถึง 1,500,000 โดส ซึ่งแต่เดิมนี้ 1,500,000 โดสจะกำหนดให้กับผู้สูงอายุหรือกลุ่มที่มี 7 โรคร้ายแรง แต่เราจะขอกันครึ่งหนึ่งไว้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์แถวหน้าที่มีประมาณ 6-7 แสนคน แต่ก็ใช่ว่า 6-7 แสนคนนี้จะได้ฉีดไฟเซอร์เลยทั้งหมด ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่อยากได้ mRNA เลยก็ได้ หรืออยากได้ Viral Vector ซึ่งก็คือ AstraZeneca ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของบุคลากรทางการแพทย์ เราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ แล้วก็บุคคลอื่นๆที่ได้รับซิโนแวคไปแล้ว 2 เข็ม จะค่อยๆได้รับ booster อีกรอบนึง หลังจากที่บุคลากรทางการแพทย์ได้รับ booster ไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยไฟเซอร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรายังสั่งโมเดอร์นาอีก 20,000 โดสจากสภากาชาดไทย ที่รวมเป็นเงินถึง 26 ล้านบาท แต่ในส่วนของไฟเซอร์ล็อตแรก เราขอจองไปทั้งหมด 22,000 กว่าโดส แต่ก็ใช่ว่าเราจะรับการจัดสรรเต็มจำนวน เราอาจจะได้เพียงแค่ 80% ส่วนอีก 20% อาจจะเป็นของ AstraZeneca ก็ได้ และในคำถามต่อมาก็ถามอาจารย์ว่า ถ้าเกิดบุคคลอื่นที่ได้รับวัคซีนที่ไม่ใช่ของซิโนแวค2เข็ม อย่างเช่น AstraZeneca แล้ว จะได้มีโอกาสได้รับ booster หรือไม่ อาจารย์ก็ตอบกลับไปว่า ถ้าเกิดบุคคลที่รับ AstraZeneca ครบ 2 โดสแล้ว ก็มีค่ากระตุ้น CMI ที่เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องได้รับ booster อีกรอบหนึ่ง เพราะอย่าลืมว่ากลุ่มบุคคลที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป หรือกลุ่มที่มี 7 โรคร้ายแรง ยังได้รับการฉีดได้ไม่ถึง 20% เลย ถ้าเกิดบุคคลเหล่านี้ยังฉีดน้อยอยู่ ซึ่งนั่นหมายความว่าอัตราการตายก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และอาจารย์ยังได้เสริมต่ออีกว่า บริษัทที่ผลิตวัคซีนมีทั้งหมด 35 บริษัท และประชากรโลกมีทั้งหมด 7,000 ล้านคน เพราะฉะนั้นโลกต้องการวัคซีนทั้งหมด 15,000 ล้านโดส ซึ่งพอถึงปลายปีก็น่าจะผลิตเพียงพอแล้ว และเรายังสามารถซื้อวัคซีนได้ในราคาถูก แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น พอถึงปลายปี ตลาดวัคซีนยังเป็นที่ต้องการอยู่ รวมถึงการผลิตวัคซีนยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดโลก และคำถามต่อไปถามอาจารย์ว่าประเทศไทยกำลังจะมุ่งเน้นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงใช่หรือไม่ อาจารย์ได้อธิบายว่าการ Mix and Match นั้นเป็นการที่เรานำวัคซีนที่เรามีอยู่มาป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าให้อย่างรวดเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้มีการสูญเสียไปมากกว่านี้ ซึ่งแต่เดิมนี้ซิโนแวคใช้เวลาในการฉีดเข็ม 2 3-4 อาทิตย์ และแอสตราเซเนกาใช้เวลาเข็ม 2 ถึง 10-12 อาทิตย์ ซึ่งใช้ระยะเวลาห่างกันมาก ซึ่งได้มีการศึกษาต่อไปว่าซิโนแวคไม่สามารถกันสายพันธุ์เดลต้าได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำแอสตราเซเนกามาช่วย ทำให้สามารถลดระยะเวลาได้ถึง 8 สัปดาห์เลยทีเดียว คำถามต่อไปได้ถามว่าทำไมต้องสั่งซิโนแวคที่มีประสิทธิภาพเพียงแค่ 50% เท่านั้น ทำไมไม่สั่งไฟเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงถึง 95% อาจารย์ได้อธิบายไว้ว่าในช่วงเวลานั้นเขายังไม่เชิญพวกผมเข้าไป และอาจารย์ยังได้วิเคราะห์ต่อไปอีกว่าการที่จะสั่งไฟเซอร์เข้ามาควรจะสั่งตั้งแต่เฟส 3 ในปีที่แล้ว ซึ่งในตอนนั้นการระบาดของไทยยังไม่ใช่การระบาดที่รุนแรงเหมือนอย่างในสหรัฐอเมริกา ไทยก็ยังนั่งชิวๆอยู่ และในช่วงจังหวะเวลานั้นซิโนแวคก็ได้เข้ามารวมถึงต่อมาไม่นานแอสตราเซเนกาก็จะเข้ามาผลิตในประเทศไทยอีก เพราะฉะนั้นการที่จะสั่งไฟเซอร์เข้ามาในจังหวะเวลานั้น ก็ยังไม่เห็นความจำเป็นเลย แต่ผมก็เห็นด้วยว่าต่อไปเราไม่ควรจะสั่งซิโนแวคอีกแล้ว และเราควรจะข้ามไปใน generation ที่ 2 ของไฟเซอร์ โมเดอร์นา และแอสตราเซเนกาที่มีภูมิคุ้มกันในต่อสายพันธุ์เดลต้า และนำความผิดพลาดที่แล้วมาแล้วกลับมาแก้ไข โดยที่เราจะควรจะสั่งทั้งหมด 120 ล้านโดสเลยทีเดียว และคำถามต่อมาเป็นคำถามที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว โดยได้ถามอาจารย์ต่อไปว่า ที่ผ่านมาอาจารย์มีบทบาทในการบริหารทิศทางของสคบหรือไม่ และให้ความคิดเห็นทางด้านใดบ้างในปัจจุบัน อาจารย์ได้ตอบกลับไปว่า ผมไม่ได้อยู่ในสบค ปกติผมไม่ได้เข้าประชุมสบคเลยด้วยซ้ำ ผมถูกเรียกเข้าไปในฐานะผู้ที่ให้การปรึกษาเพียงเท่านั้น และคำถามสุดท้ายได้ถามว่าอยากให้อาจารย์เป็นกระบอกเสียงแทนเราในการที่บอกว่าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ไม่ดีอย่างซิโนแวคไม่ควรจะสั่งเข้ามาอีก อยากให้อาจารย์ช่วยเสนอความคิดนี้กับสบค และอาจารย์ได้อธิบายกลับไปว่าไม่ควรเรียกว่าวัคซีนที่ด้อยคุณภาพ มันมีคุณภาพ แต่คุณภาพมันไม่ได้ดีในสายพันธุ์เดลต้าเพียงเท่านั้น ผมได้ออกความคิดเห็นว่าไม่ควรจะสั่งวัคซีนตัวนี้เข้ามาอีก แต่ก็อย่าลืมว่าผมไม่ใช่ที่ปรึกษาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วลองมาดูคอมเมนต์กันนะครับว่าคนอื่นมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Hashteg ริมน้ำบ้าง คอมเมนต์แรก คอมเมนต์ว่าตอนแรกที่รัฐบาลสั่งซื้อซิโนแวคไม่มีผู้เชี่ยวชาญมาเกี่ยวข้อง แล้วรัฐบาลใช้หลักเกณฑ์อะไรในการมาสั่งซื้อ รัฐบาลประเมินว่าเอาอยู่ เลยไม่กระจายความเสี่ยงในเรื่องวัคซีน พอระบาดรอบใหม่เกิดขึ้นมา เลยหาวัคซีนไม่ทัน ถ้าเป็นจริง รัฐบาลประมาทมาก จนทำให้ประเทศมาถึงจุดๆนี้ การบริหารงานบริษัทยังจะต้องมีแผนการรองรับความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทมหาชน แต่นี่บริหารงานเหมือนร้านโชห่วย ชิบหายขนาดนี้ แล้วยังจะบอกว่าจะสู้จนชนะ ก็อาจจะชนะจริงนะ แต่ความเสียหายก็คงจะมากมายมโหฬารพอสมควร ในคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ขอบคุณ แต่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่พูดออกมาเร็วกว่านี้ รอให้ติดวันละหมื่นคนก่อนเหรอ ถึงจะออกมาพูด องค์กรที่มีอำนาจในการต่อรองมากที่สุดองค์กรหนึ่ง ออกมาพูด คนส่วนใหญ่ก็ต้องรับฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน แพทย์ พยาบาล มีความสำคัญมาก การเกิดแก่เจ็บตายล้วนอยู่ในมือของคุณ ช่วยเป็นปากเสียงให้ประชาชนด้วยครับ นั่นสิ ก่อนหน้านี้ทำไมเพียงแค่ยืนอยู่เงียบๆถ่ายรูปกับรัฐมนตรี ในคอมเมนต์ถัดมาได้เขียนไว้ว่า มันวนกลับมาที่ธนาธรพูด ถ้ามีวิสัยทัศน์เพียงพอ ไม่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ก็ควรจะคิดได้ว่าไม่ควรจะแทงม้าตัวเดียว ผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความเห็นแล้วจะทำไงต่อ มันก็ยังสั่งวัคซีนซิโนแวคมาไม่หยุด และได้มีคนมาสนับสนุนในความเห็นนี้ว่า อยากรู้เหตุผลที่ว่าทำไมต้องสนับสนุนวัคซีนซิโนแวค ในเมื่อตอนนั้นเรามีตัวเลือกตั้งหลายอย่าง แต่จงรักภักดีต่อยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว ในความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่าใช่ไหม จะสั่งซิโนแวคมาก็ไม่ว่า แต่ก็ควรจะสั่งมาหลายๆตัวให้ประชาชนได้เลือกบ้าง แต่นี่ก็ยังจะสั่งมาเพิ่มอีก และได้มีคนอธิบายสำทับว่า เรื่องนี้ให้เลือกมากเลือกน้อย เราก็ไม่ติดนะ แต่อย่างออสเตรเลียก็มีให้ตัวเลือกเพียงแค่2ตัวอย่างเช่น แอสตราเซเนกา กับไฟเซอร์ ให้ฉีดตามช่วงอายุ แต่ประเด็นคือทำไมไม่เอาตัวดีๆมา เอาแต่ซิโนแวคที่ประสิทธิภาพไม่ได้ดี ราคาก็ไม่ได้ดี สู้แอสตราเซเนกาก็ไม่ได้ เหมาะกับผู้คนทุกเพศทุกวัย เพียงแค่เลือกของดีๆมาให้คนใช้ก็ยังใช้ไม่ได้เลย ในความเห็นต่อมาก็บอกว่า เราไม่รู้หรอกว่าความจริงคืออะไร เขาเพียงแค่พูดต่อๆกันมา มีความจริงเพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์เทียว และในคอมเมนต์ถัดมาเป็นการตัดสินใจในการประเมินสถานการณ์ในตอนนั้น ที่ประเทศเรามีการระบาดอย่างไม่รุนแรง และมีการจัดเก็บค่าขนส่งวัคซีนบางตัวก็แพงกว่าค่าวัคซีนก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ในสถานการณ์ในปัจจุบันได้เปลี่ยนไปแล้ว ควรเร่งแก้ไขสถานการณ์ได้แล้ว และกรุณาลดขั้นตอนทางราชการลงบ้าง ค่อนข้างเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้ เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตได้จากการสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกของรัฐบาลแล้ว ซึ่งใช้ระยะเวลาและขั้นตอนนานมาก กว่าจะสั่งซื้อได้แต่ละตัว ก็ควรจะลดขั้นตอนทางราชการบางอย่างที่ไม่จำเป็นลงบ้างในสถานการณ์ที่หน้าสิ่วหน้าขวานในปัจจุบัน แล้วเรามาดูคอมเมนต์สุดท้าย หมอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ผมว่าควรจะไปเรียนการจัดการมาบ้างนะครับ สิ่งไหนที่เราใช้เงินซื้อมาแล้ว แม้จะไม่ได้ผล เราใช้เงินเพียงแค่5หรือ10บาท มันก็แพงอยู่ดี แต่ถ้าในราคา100บาท แล้วมันได้ผลดีที่สุด และคุ้มค่าที่สุด ถึงแม้จะแพงเท่าไหน มันก็คุ้มค่า และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นนี้ได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ